มื้อนี้สถานีอากาศให้เฮามาติดตามกันนะครับว่าลมหนาวสิอยู่กับเฮาจักมื้อนะครับพร้อมทั้งพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและภาคอีสานสิมีฝนบ่มื้อนี้อยู่กับสถานีอากาศนะครับพร้อมกับคุณโกวิทสะอาดครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับคุณนภาพรสวัสดีคุณพิเชษและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้านเรานะครับ ยังไม่ได้เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับแต่บ้านเราช่วงนี้ก็มีลมหนาวนะครับพัดมาแล้วนะครับอุณหภูมิเมื่อเช้านะครับก็จะอยู่ในช่วง ประมาณ 20-22 องศานะครับซึ่งอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นนะครับสำหรับฤดูหนาวบ้านเรานะครับก็จะเริ่มกันประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับในช่วงวันที่8ถึง9นะครับจะมีบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นนะครับและลอกใหม่แผ่มาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้เกิดฝนขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับซึ่งจะทำให้ฤดูหนาวในปีนี้ก็จะช้ากว่าทุกปีนะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับไม่มีฝนตกในสถานีอุตุนิยมวิทยาทุกแห่งนะครับ สำหรับปัจจัยที่ทำให้เกิดลักษณะอากาศในวันนี้นะครับอันเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับ ปกคลุม ประเทศไทยตอนบนแล้วก็ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตอนบนอยู่นะครับทำให้ช่วงนี้บ้านเราก็จะมีฝนน้อยนะครับ แล้วก็มีลมตะวันออกนะครับพัดความชื้นจาก ทะเลจีนใต้นะครับมาที่บ้านเราบางพื้นที่นะครับทำให้บ้านเรายังมีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อยนะครับแล้วก็จะมีโอกาสเกิดหมอกตอนเช้านะครับเนื่องจากมีความชื้นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ จากภาคไทยดาวเทียมตอนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีเมฆ เป็นส่วนน้อยนะครับเมฆส่วนมากก็อยู่ทางตอนล่างของจังหวัดนครราชสีมานะครับสำหรับวันนี้โอกาสเกิดฝนนะครับ จะเกิดได้น้อยครับส่วนมากก็จะอยู่ทางตอนล่างของจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ทาง ตะวันตกของจังหวัดนครราชสีมานะครับมีโอกาสเกิดฝนได้มากที่สุดนะครับแต่ฝนจะเป็นฝนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นในวันนี้นะครับ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีหมอกในตอนเช้านะครับโอกาสเกิดฝนจะมีประมาณ10%ของพื้นที่นะครับส่วนมากก็จะอยู่ทางตอนล่างของจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ทางตะวันตกของจังหวัดนครราชสีมานะครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 21-24 องศาเซลเซียสนะครับสูงสุดจะอยู่ที่ 30-34 องศาเซลเซียสนะครับช่วงนี้เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ช่วงนี้บ้านเราก็จะมีอากาศ เย็นนะครับไปจนถึงประมาณวันที่8นะครับซึ่งวันที่8บ้านเราก็จะมีโอกาสเกิดฝนได้บางพื้นที่นะครับยังไงก็ขอพ่อแม่พี่น้องก็ระมัดระวังอากาศที่เปลี่ยนไปในช่วงนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบรายงานเพียงเท่านี้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ